โอเคครับ มาดูเกี่ยวกับการคำนวณสเปกตรัมของอะตอมไฮโดรเจนนะครับสำหรับ part ต่อนะครับ มาดูข้อที่3ครับ ข้อที่3เนี่ยโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหาความยาวคลื่นที่สั้นที่สุด ก็คือหาแลมด้าครับที่สั้นที่สุด มีค่าเป็นเท่าใดในอนุกรมไลแมนโอเค ความยาวคลื่นที่สั้นที่สุดในอนุกรมไลแมนอย่างแรกเลยครับสิ่งที่โจทย์บอกก็คือคำว่าอนุกรมไลแมนเนี่ยหมายถึงการที่อิเล็กตรอนกระโดดจากชั้น n ใดๆโดดลงมาอยู่ในชั้นที่ n เท่ากับ1เนี่ยจากชั้นใดๆโดดลงมาอยู่ในชั้นที่1โอเค ดังนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนแรกมันอยู่ชั้นไหน วิธีการดูก็คือเขาให้ keyword มาแล้วครับก็คือความยาวคลื่นที่สั้นที่สุด ความยาวคลื่นที่สั้นที่สุด จากสูตรก่อนหน้านี้ครับที่เราเรียนมา อิเล็กตรอนเปลี่ยนระดับพลังงานจากชั้นนอกลงมายังชั้นในเนี่ยอิเล็กตรอนจะคายพลังงานออกมาใช่ไหมครับก็คือคายออกมาจากสูตรคืออะไรนะ อิเล็กตรอน คายพลังงาน ออกมาเนี่ยพลังงานที่อิเล็กตรอนคายออกมาเมื่อมันเปลี่ยนระดับพลังงานเนี่ยหาได้จากอะไรนะสูตรที่เรียนมาบทก่อนหน้านี้ เดลต้า E มีค่าเท่ากับ E แรกลบด้วย E หลังใช่ไหมครับE แรกลบด้วย E หลังหรืออีกสูตรหนึ่งที่คำนวณได้เหมือนกันก็คือเดลต้า E มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ H อะไรนะ E มีค่าเท่ากับ HC ส่วนด้วย แลมด้าไหม นี่เดลต้า E มีค่าเท่ากับ HC ส่วนด้วยแลมด้า สมการตัวนี้ครับสมการตัวที่2เนี่ยจะเป็นสมการตัวที่ระบุว่าความยาวคลื่นมันมีความสัมพันธ์กับพลังงานที่คายออกมายังไงนักเรียนเห็นไหมตรงนี้ เดลต้า E ครับเดลต้า E เนี่ยมันคืออะไรครับ พลังงาน ที่อิเล็กตรอน คายออกมาใช่ไหม พลังงานที่อิเล็กตรอนคายออกมา แล้วเห็นไหมสิ่งที่โจทย์ต้องการถามหาก็คือ แลมด้าแลมด้าคือตัวแปรอะไรนะ ความ ยาวคลื่น นี่ความยาวคลื่นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าความยาวคลื่นกับพลังงานเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไง มันแปรผันตรงหรือมันแปรผกผันแบบนี้ นึกภาพอ่ะถ้าตัวหารมากคำตอบจะเป็นไง สมมติตัวนี้เป็น10กับตัวนี้เป็น100ได้คำตอบเท่ากันไหม ตัวหารเป็น10กับตัวหารเป็น100ได้คำตอบเท่ากันไหม ไม่เท่าแสดงว่าความยาวคลื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่แปรผันตรงหรือแปรผกผัน แปรผกผันครับก็คือ ถ้าความยาวคลื่นน้อยพลังงานมากความยาวคลื่นมากพลังงานจะน้อย ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือโจทย์ต้องการหาความยาวคลื่นเป็นไง ความยาวคลื่นที่น้อยที่สุดครับโจทย์ต้องการหาความยาวคลื่นที่สั้นที่สุดที่น้อยที่สุดดังนั้นความยาวคลื่นน้อยที่สุดก็คือพลังงานเป็นไงครับ พลังงานก็ต้อง มากสุดครับ ความยาวคลื่นน้อยที่สุดก็คือ พลังงานต้องมากที่สุด พลังงานต้องมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยพลังงานมากที่สุดก็ต้องกระโดดจากชั้นที่ติดกันหรือชั้นที่ไกลกัน พลังงานจะมากกว่า เนี่ยถ้าดูจากสูตรเนี่ยนักเรียน การหาพลังงานเนี่ยมันคือการเอามาทำอะไรกันครับ เอามาลบกันแสดงว่าพลังงานจะมากก็ต่อเมื่อมันโดดชั้นเป็นไงชั้นที่ติดกันหรือชั้นที่อยู่ไกลกัน ลบแล้วมันถึงได้คำตอบเยอะ นักเรียนนึกภาพอ่ะถ้าชั้นที่ติดกันเนี่ยมันเหมือนกับนักเรียนเอา3 ลบ 2กับเอา100 ลบ 2ตัวไหนได้คำตอบมากกว่า100 ลบ 2ได้คำตอบมากกว่าดังนั้นเนี่ยคำตอบจะมากก็ต่อเมื่อชั้นมันอยู่ ห่างกันลบแล้วมันถึงออกได้คำตอบเยอะไง นี่มันเป็นการลบนะดังนั้นถ้าเอาชั้นติดกันเนี่ยลบกันแล้วได้1อ่ะแต่ถ้าอยู่ชั้นไกลกันลบกันได้เยอะถูกไหมครับโอเคดังนั้น พลังงานมากที่สุดก็คืออิเล็กตรอนกระโดดจากชั้นไกลสุด ลงมายังชั้นที่1ดังนั้นชั้นที่อยู่ไกลสุดคือชั้นอะไรครับ แบบจำลองอะตอมของคุณโบเนี่ยชั้นที่ไกลสุดคือชั้นนอกสุดเราเรียกว่าชั้น นอกสุดคือชั้นอนันต์ครับชั้นอนันต์ ชั้นอนันต์ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ได้พลังงานเยอะสุด แสดงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมัน กระโดดจากชั้นนอกสุดชั้นนอกสุดเราเรียกว่าชั้น infinity กระโดดลงมายังชั้นที่โจทย์ถามคือชั้น1ครับ เสร็จแล้ว จบเลย เน้นย้ำต้องโดดไกลที่สุดเพื่อให้ได้คำตอบน้อย โดดไกลที่สุดเพื่อให้ได้คำตอบน้อย นะครับ ชั้นอนันต์ลบชั้นหนึ่งโอเค ดังนั้น นี่ไงได้แล้วก็แทนค่าดูครับได้เท่าไหร่ แทนค่าให้ครูหน่อยได้เท่าไหร่ครับ แทนค่าหน่อยครับคำตอบได้เท่าไหร่ ความยาวคลื่นที่สั้นที่สุด ก็สูตรมันคืออะไรนะ1ส่วน แลมดาที่น้อยที่สุดใช่ไหม มีค่าเท่ากับ R วงเล็บ1ส่วน ชั้น อะไรครับ ชั้นหลังก็คือชั้น1ใช่ไหม ลบด้วยชั้นแรกคือ1ส่วน infinity 1ส่วน infinity จัดการแทนค่า ตรงนี้ครับ R ครับ R มีค่าเท่ากับ 1.1 คูณ 10 กำลัง 7 ในวงเล็บในวงเล็บได้เท่าไหร่1ส่วน1ลบ1ส่วนอนันต์ได้เป็น
แล้วเปิด infinite
1ส่วนอนันต์ได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งลบหนึ่งส่วน
1ส่วนอนันต์ได้อะไรคณิตศาสตร์ ได้0ครับ1ส่วนอนันต์คือได้0นะครับโอเคแสดงว่ามันก็เหลือแค่พจน์หน้าก็คือ1ส่วน1ก็ได้1ครับ แสดงว่านี่ได้1 1ส่วนแลมดาที่น้อยที่สุด มีค่าเท่ากับเท่านี้ ดังนั้นแลมดาที่น้อยที่สุดที่สั้นที่สุด ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ1ส่วน 1.1 คูณ 10 กำลัง 7ได้คำตอบเท่านี้ นี่ได้เท่านี้ครับ นี่ได้เท่าไหร่เนี่ย1หาร 1.1 ได้เป็น ได้เท่าไหร่1หาร 1.1ได้ประมาณ 0.9 ไหม 0.9 10 กำลัง 7 ย้ายขึ้นด้านบนกลายเป็น 10 กำลังลบ 7 เมตร ดังนั้นทำเป็นนาโนเมตรได้เท่าไหร่เนี่ย 0.9 ย้ายไปกี่ครั้ง ให้เป็นนาโนย้าย2ครั้งใช่ไหม ก็เป็น 9 0 ก็เป็น 90 นาโนเมตร โอเคเสร็จแล้วครับ ได้ 90 นาโนเมตร นี่คือความยาวคลื่นที่น้อยที่สุดก็คือโดดจากชั้นที่ห่างที่สุด แล้วถ้าในข้อสอบเขาให้หาความยาวคลื่นที่มากที่สุด แสดงว่ามันโดดจากชั้นไหนไปชั้นไหน ถ้าครูเปลี่ยนใหม่ ถ้าครูเปลี่ยนใหม่ ถ้าครูเปลี่ยนใหม่ก็คือให้หาความยาวคลื่นที่มีค่ามากที่สุด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนเขียนให้ครูหน่อยครับ มันกระโดดจากชั้นไหนไปชั้นไหน ความยาวคลื่นที่มากที่สุดแสดงว่าพลังงานต้องเป็นไง พลังงานต้องน้อยพลังงานน้อยคือมันโดดจากชั้นไหนชั้นไหน พลังงานน้อยก็ชั้นที่ ติดกันชั้นที่ติดกันชั้นที่ติดกับชั้นหนึ่งคือชั้น สองก็คือความยาวคลื่นมากที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อกระโดดจากชั้น สอง โดดลงไปยังชั้น หนึ่งครับเสร็จแล้ว นี่ ไง ความยาวคลื่นที่มากที่สุดคือชั้นติดกัน ก็คือชั้นสองลงมายังชั้นหนึ่งก็คือจบเลย ครูทำให้ดูวิธีนึงแล้วก็คือข้อที่ จากความยาวคลื่นน้อยใช่ไหมแล้วความยาวคลื่นมากหาเองได้เนาะนะครับ ความยาวคลื่นมากน่าจะหาเองได้ โอเคเคลียร์นะครับข้อนี้ กลางภาคคือออกถึงข้อนี้ถึงข้อ3นะครับ กลางภาคเนี่ยคือออกถึงข้อ3น่าจะพอได้เนาะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอทำข้อ4แถมไปให้ข้อหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ออกข้อ4แต่ทำแถมไปให้นิดนึง เราจะได้ทำให้ครบทุกบทเนาะนะครับ โอเคครับมาดูข้อที่4 ข้อที่ 4 ครับ โจทย์บอกว่า สเปกตรัมของ เส้นสว่างของอะตอมไฮโดรเจน เส้นสว่างลำดับแรก ที่เราเห็น ในอนุกรมบาลเมอร์ เส้นสว่างลำดับแรกที่เราเห็นในอนุกรมบาลเมอร์เนี่ย มีความยาวคลื่นที่มากที่สุดคือ 656 นาโนเมตร อันนี้คือเขาให้ในกรณีที่ 1 เนาะ 656 นาโนเมตร คำถามครับ เขาบอกว่าแล้วเส้นสว่าง ลำดับที่ 2 จะมีความยาวคลื่นเป็นเท่าใด เส้นสว่างลำดับที่ 2 จะมีความยาวคลื่นเป็นเท่าใดก็คือให้หา กรณีที่ 2 ครับ หรือว่าหาแลมด้า 2 นั่นเอง โอเค คำถามอาจจะดูงง ซึ่งความจริงแล้วไม่ได้ยากเลยนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่โจทย์บอกก็คือมันเป็นอนุกรมอะไรเนี่ย อนุกรมบาลเมอร์แสดงว่ามันโดดลงมายังชั้นไหน โดดลงมายังชั้น 2 ตอนแรกไม่รู้ว่าชั้นไหน แต่รู้ว่าโดดลงมายังชั้น 2 แน่ๆนะครับ โดดลงมายังชั้น 2 แน่ๆ ดังนั้นก็แค่วาดเลยครับ วาดเลย นี่นิวเคลียส นี่ชั้น 1 นี่ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้นที่เราต้องการศึกษาคือชั้น 2 เนาะ สมมติว่านี่ละกัน n เท่ากับ 2 ชั้นนี้ ชั้นนี้ จากนั้นมาดูสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกว่า เส้นสว่างลำดับแรกในอนุกรมบาลเมอร์ คำว่าเส้นสว่างลำดับแรกหมายถึงเส้นที่อยู่ติดกัน เส้นสว่างลำดับแรกก็คือเส้นที่ ติดกับชั้น 2 มากสุด เส้นที่ติดกับชั้น 2 มากที่สุดคือลำดับที่ 1 ครับ เส้นที่ติดกับชั้น 2 มากที่สุดคือเส้นไหน เส้นที่ติดกับชั้น 2 มากสุดก็คือชั้น ไหน เส้นที่ติดกับชั้น 2 มากสุดคือชั้น 3 เพราะว่าอย่าลืม อนุกรมที่เราพูดถึงเนี่ยเราศึกษาในกรณีที่โดดลงหมดเลย มันไม่มีโจทย์ที่โดดขึ้นเลย แสดงว่าเส้นลำดับแรกที่สว่างที่สุดคือชั้น 3 ลงมา 2 ครับ3 ลงมา 2 นี่คือกรณีที่ 1 ครับ จากนั้นโจทย์บอกว่าแล้วเส้นระดับเส้นสว่างลำดับที่ 2 เส้นสว่างลำดับที่ 2 ในอนุกรมบาลเมอร์ก็คือ ชั้น 4 ลงมาชั้น 2 ครับ นี่ สว่างลำดับแรกก็คือ3ลงมา2สว่างลำดับที่2ก็คือชั้น4ลงมา2ครับ โอเค ดังนั้นก็คือเป็นไงข้อที่4ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนกับข้อที่2เลยใช่ไหม ข้อ4ก็ทำเหมือนเดิมเหมือนข้อที่2เลย ก็คือให้หา แลมด้า2เป็นเท่าไหร่ และมี2กรณีก็คือเอามาเทียบกันได้เลยครับ สูตรมันคืออะไรนะ กรณีแรกก็คือจากชั้น3ลงมายังชั้น2ใช่ไหม สูตรก็คือ1ส่วนแลมด้า1โจทย์ให้มาแล้วคือ656นาโนเมตร มีค่าเท่ากับ R คูณอยู่กับ1ส่วน2กำลัง2ก็คือ4ลบด้วย3กำลัง2ก็คือ9 1ส่วน4ลบ1ส่วน9นี่คือกรณีที่1ครับอันนี้ได้คำตอบเท่าไหร่เนี่ย1ส่วน4ลบ1ส่วน9ก็เป็น5ส่วน36ครับ R คูณอยู่กับ5ส่วน36นี่คือสมการที่1นี่คือชั้น3ลงมาชั้น2เนาะนะครับ ต่อไปครับเส้นสว่างลำดับที่2ก็คือ4ลงมา2 n เท่ากับ4โดดลงมา n เท่ากับ2 4ลงมา2ครับ ก็คือ1ส่วน แลมด้า2มีค่าเท่ากับ r วงเล็บ1ส่วน2กำลัง2ก็คือ4ลบด้วย1ส่วน4กำลัง2ก็คือ1ส่วน16ดังนั้นก็ได้เป็น r ครับวงเล็บตรงนี้เป็น1ส่วน4ลบ1ส่วน16ก็คือคูณ4เนาะ4ลบ1เหลือ3ใช่ไหมก็3ส่วน16ครับ3ส่วน16เป็นสมการที่2โจทย์ให้หาแลมด้า2โจทย์ให้หาแลมด้า2ก็คือให้หาตัวนี้ ดังนั้นเอา1หาร2หรือ2หาร1 1 หาร 2 หรือ2 หาร 1 เราต้องการให้แลมด้า2อยู่บนก็ต้องเอามาเป็น ก็ต้องเป็น1 หาร 2 ต้องเป็น1 หาร 2 ตัว2จากล่างมันก็จะได้สลับขึ้นบน เอา1 หาร 2 ครับ เอาสมการที่1หารด้วยสมการที่2ก็จะได้เป็น ครูไม่เขียนเต็มแล้วนะเอา1 หาร 2 ก็จะเป็น แลมด้า2หารด้วย แลมด้า1ก็คือ656มีค่าเท่ากับ r ตัดทิ้งเลยครับเหมือนกัน1 หาร 2 ก็5 ส่วน 36คูณกับ2ก็คือ3 ส่วน 16 ก็เป็น16 ส่วน 3โอเค ดังนั้นเสร็จแล้วครับตรงนี้ ได้เท่านี้อ่ะ แลมด้า2ก็ต้องมีค่าเท่ากับ5 ส่วน 36คูณอยู่กับ16 ส่วน 3แล้วก็คูณอยู่กับ656นี่ได้เท่านี้ ดังนั้นคูณไปคูณมาเนาะคำตอบออกมาครับเป็น486 นาโนเมตร เลขตรงนี้ไปคิดเองนะครับตรงนี้ ได้486ครับ นี่คือข้อที่2เนาะนะครับก็คือกรณีที่เส้นสว่างลำดับแรกกับเส้นสว่างลำดับที่2นะครับของอนุกรมบาลเมอร์เนาะ โอเค ดังนั้นสิ่งที่ควรเน้นครูบอกเลยสิ่งที่ควรเน้นคือข้อ2กับข้อ3ครับ ที่ควรเน้นก็คือ2กับ3มีแน่นอน นี่มีแน่นอนครับข้อ2ข้อ3เนี่ย โอเคงั้น ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ครับเพราะว่าสอบถึงตรงนี้นะครับเนี่ยสอบถึงข้อ3ตรงนี้ นี่ข้อ3ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย บทที่1ควรทำให้ได้เยอะนะ เพราะว่าบทที่1มันทฤษฎีไป บทที่2มันคำนวณ
ควรจะพิมพ์แนวข้อสอบไหมครับ
ได้ เดี๋ยวทำไม
ไม่ได้มาครับ